เดี๋ยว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 ไปไปนะคะคนสวยรอก่อนให้พี่ให้ให้ไปก่อนนะคะ
เด็กชายธนากรพันสำโรง เอามองกล้องลูก อ่ามองกล้องทางนี้ลูก ยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มเลย รอรอเรา เอา ถ่ายรูปแล้วลูก เด็กชายกีรติจิตสมบูรณ์ มองหาคุณแม่เร็วเออมองหาคุณแม่ลูก เด็กชายนันทพงศ์คำหงสาสา ที่คนผอมๆนี่ลูก อ่าขอเสียงปรบมือให้กับบัณฑิตน้อยทุกคนได้กล่าวให้โอวาทสำหรับบัณฑิตน้อยและผู้ปกครองในวันนี้กราบเรียนเชิญครับ
ปลัดท่านรองปลัดท่าน ประธานสภา สมาชิกสภา ก่อนอื่น ต้องขอแสดงความชื่นชม และยินดีเป็นอย่างยิ่งกับ ลูกๆและหลานเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว ในเมื่อ คุณครูเปรียบเสมือนเป็นคุณพ่อคุณแม่
สามารถมาเอาลูกเราได้ครับมานั่งกับลูกๆเราได้เลยนะครับ ท่านท่านผู้ปกครองนะครับเดี๋ยว
พี่มิวพี่มิว
เอายิ้มยิ้มไป เกียรติบัตรเราขึ้นลูก โชว์เกียรติบัตรเราขึ้น อ่ายกเกียรติบัตรสีแดงๆหน่อยโยเลย นี่คือความสำเร็จของเรา หนูจบแล้วนะครับคุณพ่อ นั่นเดี๋ยวย่าเหมาเลี้ยงทุกคนในวันนี้ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกนะครับเหลือกล้องเทศบาลเดี๋ยวท่านผู้ปกครองหลบหลบให้กล้องใหญ่ เอาหนึ่งสองสามชูเกียรติบัตรขึ้น เอาหนึ่งสองสามเย่ยกขึ้นเย่ เย่เย่